Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fear relieved. How precious did that grace appear, the how I first believed. Sing hallelujah, hallelujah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 . พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระธรรมให้มีความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมีสิ่งชั่วบีทา พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลงพระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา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  พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระทำให้มีความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมี สิ่งชั่วบีทา พระคุณ พระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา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  พระคุณประเสริฐ พระคุณพระเจ้า
โอ้โห สุดยอดมากเลยเดี๋ยวเฟชชี่อย่าเพิ่งไป ให้พี่สัมภาษณ์นิดนึง ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบห้าสิบห้าค่ะ
สิบห้าแล้วอยู่โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณป ปห้าปหก
โอ้โห อยู่โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตมานานมาก แล้วก็มาเป็นพระพรให้กับทีม หมายถึงว่าตอนนี้เราก็มาสอนน้องๆต่อใช่ไหมจากการที่เราเป็นเด็กในโครงการ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาสอน แล้วก็มารับใช้ในคริสตจักรด้วยนะครับ จากคริสตจักรอะไรนะฮะ
เมืองไทยโคราชค่ะ
เมืองไทยโคราชตบมือให้น้องเฟชชี่ครั้งหนึ่งครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ แล้วก็ทีมนักดนตรี จากคริสตจักร เอส โอ แอล จากคริสตจักรอะไรนะครับ แสงสันติภาพบางใหญ่ปรบมือให้น้องๆหน่อยครับโอ้โห สุดยอดมากเลยขอบคุณเฟรชชี่มากนะครับผม ก็อยากจะเล่าสักนิดหนึ่งว่าโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตของเราเนี่ยตอนนี้เราทำทั้งหมด ยี่สิบสาม โครงการทั่วประเทศนะครับแล้วก็เราก็อยากจะขยายให้มีมากขึ้นเราคิดว่าในปีนี้เราจะเพิ่มอีกสักสองที่ก็เป็น ยี่สิบห้า โครงการนะครับผมแล้วก็ ทุกท่านก็ได้มีโอกาสหลายๆหลายๆคริสตจักรได้มีโอกาสได้ทำโครงการเหล่านี้ครับก็มีบางคริสตจักรที่เรามาร่วมในวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านก็มีส่วนในการสนับสนุนในการถวายในการอธิษฐานเผื่อนะครับโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตของเราเราเชื่อว่าโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตเนี่ยก็จะเป็นคำตอบให้กับคริสตจักรให้กับเด็กไทยในชุมชนนะครับที่ จากที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปเขาเรียกว่าไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปพบเจอกับเด็กๆในชุมชนเนาะคือบางเขาเรียกว่า เด็กๆบางคนเนี่ยครอบครัวเขาแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ครอบครัวแตกแยกเนาะแล้วก็ เด็กๆบางคนเนี่ยก็ถูกทอดทิ้ง แบบพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ดูแล้วก็ต้องอยู่กับ ญาติอยู่กับคุณตาคุณยายหรือว่าอยู่กับคนข้างบ้านอะไรเงี้ยคือเราแบบเห็นว่า โครงการเนี่ยตอบโจทย์ให้กับชุมชนแล้วก็ จะเสริมสร้างเด็กๆให้พวกเขาพวกเขาเหล่านี้นะจะเติบโตอย่างแข็งอย่างอย่างเข้มแข็งในในสังคมนะครับ ก็คิดว่า ก็ขอบคุณพระเจ้ามากที่ CBN Thailand เราเนี่ยได้มีการสนับสนุนให้กับคริสตจักรต่างๆนะครับ ก็ ผมอยากจะบอกว่า เพราะความดีของพระองค์ เพราะความงามของพระองค์ ที่ทำให้ เราได้มีโอกาสได้แบ่งปันความรักออกไป ที่ทำให้เราได้ประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไป ให้กับ ชุมชนให้กับครอบครัว ให้กับคนที่เรารักนะครับ ก็อยากจะเชิญเชิญชวนพี่น้อง จะนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงนี้ด้วยกันนะครับ Goodness of God ครับ อยากให้เพลงนี้เป็นเพลงที่เราจะ ได้นึกถึงความดีของพระองค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์ เพื่อที่เราจะนำความรักนั้นออกไปสู่ผู้อื่นอีกมากมาย ได้บอกรักพระองค์ผ่านเพลงด้วยกัน แค่รักพระองค์ แค่รักพระองค์ โอ้พระเมตตาไม่มีสิ้นสุด ทุกวันเวลา ข้าใส่อยู่ในพระหัตถ์ ตั้งแต่วินาทีที่ข้า ตื่น จนข้าลงตัวลงนอน ข้าจะรอ ถึงความดีของพระองค์ร้องด้วยกันอีกรอบหนึ่งครับข้าพระพระองค์ ข้ารักพระองค์ โอ้พระเมตตาไม่มีสิ้นสุด ทุกวันเวลา ข้าอาศัยอยู่ในพระหัตถ์ ตั้งแต่วินาทีที่ข้าตื่น จนข้าลงตัวลงนอน ข้าจะรอ ถึงความดีของพระองค์หมดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี อยู่ ข้าจะรอ ถึงความดีของพระองค์ เมื่อข้าฟังคำ เมื่อข้าฟังคำ พระองค์ทรงนำข้าให้พ้นภัย ขึ้นไร้แสงไฟ พระองค์ทรงเคียงกายของข้า พระองค์ทรงเป็นพระบิดา ทรงเป็นสหายของข้า ข้าได้อยู่ ในพระเมตตาพระองค์หมดทั้งชีวิตฮาเลลูยา หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะรอ ถึงความดีของพระองค์หมดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี อยู่ ข้าจะรอ ถึงความดีของพระองค์ และความดีของพระองค์ ความดีของพระองค์จะตาม จะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตาม จะทรงติดตามเรา
ไป เพื่อวางชีวิตให้เป็นตามพระทัยข้ามอบให้ทุกทุกสิ่ง ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไปความดีของพระองค์ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป คือวางชีวิตให้เป็นตามพระทัยคือมอบให้ทุกทุกสิ่ง ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป ทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ โอ้ ทั้งชีวิตทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์เราด้วยกันหมดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ ฮาเลลูยา หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์เราไปสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญในความดีของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบพระเจ้าพรทุกท่านครับ
ขอบคุณ ซี บี เอ็น ที่สนับสนุนโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตคริสตจักรไทยโป่งน้ำตก ขอบคุณค่ะ เย้
ขอบคุณ ซี บี เอ็น ค่ะสำหรับ การช่วยเหลือทำให้เราได้ดูแลเด็กหลังเลิกเรียน แล้วก็ทำให้เขามารู้จักพระเจ้า แล้วก็รวมทั้งครอบครัวเขาด้วยผ่านซูเปอร์บุ๊กค่ะ
ขอบคุณ ซี บี เอ็น ครับ
อยากจะขอบคุณ ซี บี เอ็น ที่ผ่านมาได้สนับสนุนโครงการดีๆให้กับเรา โรงเรียนของเราแล้วก็ชุมชนที่อยู่ใกล้เรา ขอบคุณค่ะ
จากโรงเรียนเพื่อชีวิตและครอบครัวคริสตจักรข่าวประเสริฐนครราชสีมา ขอขอบพระคุณ ซี บี เอ็น ที่มอบโอกาสดีๆให้กับคนในชุมชน เด็กๆในชุมชน เช่น การศึกษา สุขภาพ และโครงการส่งเสริมอาชีพ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
ขอบคุณ ซี บี เอ็น ที่ให้หนูดูซุปเปอร์บุ๊คและกินขนม
ขอบคุณโรงเรียนเพื่อชีวิตที่ทำให้ ผมได้เข้าร่วมกิจกรรมที่โบสถ์และได้เรียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับ ขอบคุณครับ
มาจากคริสตจักรบ้านใหม่นานิยม ขอให้พระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกท่านทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังของ ซี บี เอ็น เลยครับ
สวัสดีค่ะคริสตจักรเมโทดิสต์ความสว่างแท้ลาซานขอบคุณ ซี บี เอ็น นะคะ ที่ทำให้โครงการของ SOL เป็นสะพานเชื่อมระหว่างชุมชนกับคริสตจักร เนื่องในโอกาส ยี่สิบห้า ปีของ ซี บี เอ็น ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้เห็นถึงการเกิดผลมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ
โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตและครอบครัวของคริสตจักรพรศิลา
ขอบคุณผู้สนับสนุนเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มีส่วนสนับสนุนงบประมาณทำให้การดำเนินพันธกิจนี้เป็นไปอย่างดี ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมูลนิธิพันธกิจพระพรไทยมากๆนะครับ ที่ท่านได้มีส่วนร่วมรับใช้กับคริสตจักรพระกิตติคุณมุกดาหาร ในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าเป็นโรงเรียนแห่งชีวิต หน่วยแพทย์และความช่วยเหลือต่างๆ เราได้เห็นถึงความรัก ความทุ่มเท ความเอาจริงเอาจังของท่าน ในการรับใช้ร่วมกับคริสตจักรของเรา เราขอบคุณมากๆนะครับ ขอไว้ทรงอวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณ CBN Thailand นะคะ ที่ร่วมรับใช้กับคริสตจักรบรรจงไทยมาร่วม สี่ ปี แล้วก็สนับสนุนคริสตจักรในการเข้าไปมีส่วนร่วมในชุมชนทำให้เราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเด็กและครอบครัว และทำให้เกิดการเพิ่มพูนในคริสตจักรมากขึ้นนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรในพันธกิจทุกอย่างที่ทำนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตสายทานธรรม จากคริสตจักรเล็กๆ ที่เรามีเป้าหมายในการจะเสริมสร้างชีวิตของเด็กๆ ต้องขอขอบคุณ ซี บี เอ็น ที่ช่วยเสริมสร้างชีวิตของเด็กเหล่านี้ เพื่อการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าสู่ดินแดนนี้สู่ประเทศไทย ต้องขอขอบคุณ ซี บี เอ็น อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ